สิ่งที่เกิดขึ้นในศรีลังกาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีของศรีลังกาเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นโดมิโนตัวแรก ที่จะทำให้ประเทศอื่นเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจโลกหรือเปล่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาศรีลังกาเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงมากๆถึงขนาดต้องตัดไฟน้ำมันมีไม่เพียงพอเงินที่รัฐบาลมีเนี่ยไม่สามารถไปซื้อของใช้จำเป็นที่ต้องซื้อจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศได้ นี่เป็นวิกฤตที่รุนแรงแล้วก็ส่อเค้าล้มละลายไปทุกทีแล้วครับแต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นวิกฤตเศรษฐกิจนี้สุดท้ายแล้วยังมีการยืนยันออกมาจากประธานาธิบดีศรีลังกานะครับว่าตัวเขานั้นจะไม่ลาออกครับจะไม่ออกจากตำแหน่งนี้แต่ว่าจะเปิดทางให้มีการแก้รัฐธรรมนูญต่อไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรเป็นท่าทีจากประธานาธิบดีโคถาพยาราชปักษาของศรีลังกานะครับที่ยังคงยืนยันว่าเขาจะไม่ลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีแม้ถูกกดดันหนักจากผู้ประท้วงที่ต้องการให้เขาลงจากเก้าอี้ทันทีครับเนื่องจากไม่พอใจการบริหารงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลจนทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขั้นรุนแรงในประเทศ รายงานชิ้นนี้มาจากบลูมเบิร์กนะครับที่อ้างการเปิดเผยของนายวิเจดาสาราชปักศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของศรีลังกาครับว่าประธานาธิบดีราชปักษาได้กล่าวกับสมาชิกสภานิติบัญญัติชุดใหม่ที่กำลังจะเข้าร่วมคณะรัฐมนตรีรวมถึงนายรานิลวิกรมสิงเหนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในระหว่างการประชุมเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าเขาไม่สามารถลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีได้ครับแต่ยินยอมที่จะลดอำนาจของตัวเองลง รัฐมนตรียุติธรรมศรีลังกาที่ให้สัมภาษณ์กับบลูมเบิร์กที่สำนักงานในกรุงโคลัมโบระบุแบบนี้นะครับว่าประธานาธิบดีราชปักษาจะไม่ลงเลือกตั้งครั้งต่อไปหลังจากที่หมดวาระนี้แต่เราก็ไม่สามารถตอบได้ว่าจะอยู่ครบวาระหรือไม่เพราะยังไม่มีอะไรที่แน่นอน โดยตามกำหนดเดิมนั้นศรีลังกาจะจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งต่อไปในเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับแต่ล่าสุดรัฐมนตรียุติธรรมศรีลังการะบุว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อศรีลังกามีสถานะทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นและประชาชนต้องการมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น รัฐมนตรียุติธรรมศรีลังกากล่าวเสริมนะครับว่าประธานาธิบดีของศรีลังกาเนี่ยยินยอมที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการเพิ่มอำนาจให้กับประธานาธิบดีภายใต้บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 ให้กลับมาใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ 19 ซึ่งมีการจำกัดอำนาจการบริหารของประธานาธิบดีเอาไว้ครับโดยจะมีการคืนอำนาจบางส่วนให้กับรัฐสภาและให้อำนาจคณะกรรมาธิการสามารถตัดสินใจได้อย่างอิสระในประเด็นที่เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการบริหารประเทศ รัฐมนตรียุติธรรมศรีลังกากล่าวว่าแผนการดังกล่าวซึ่งเสนอโดยรัฐบาลผสมที่มาจากหลายพรรคการเมืองคาดว่าจะได้รับการอนุมัติจากสภาภายในเวลา 4-6 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ โดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่สถานการณ์ประท้วงในศรีลังกายังคงดุเดือดนะครับโดยผู้ประท้วงหลายพันคนได้เข้าไปปักหลักปิดล้อมสำนักงานและบ้านพักของประธานาธิบดีเพื่อกดดันให้เขาลาออกจากตำแหน่งท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ได้รับเอกราชเกิดปัญหาขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นตั้งแต่น้ำมันเชื้อเพลิงไปจนถึงยารักษาโรคขณะที่อัตราเงินเฟ้อของประเทศได้พุ่งขึ้นไปในระดับเกือบแตะ 40% ทางนี้รัฐมนตรียุติธรรมศรีลังกาได้แสดงความมั่นใจนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นครับโดยในขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยอาจหลีกเลี่ยงการลงประชามติซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลานานแต่สุดท้ายจะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลฎีกาว่าจำเป็นต้องมีการลงประชามติเพื่อให้สัตยาบันต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ รัฐมนตรีศรีลังกาผู้นี้ย้ำนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั้นจะสามารถเกิดขึ้นได้ในขณะที่ศรีลังกากลับมามีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจดังนั้นตอนนี้จึงมีความจำเป็นที่ฝ่ายบริหารและประธานาธิบดีต้องบริหารประเทศต่อไปครับเพื่อไม่ให้ประเทศถูกดึงสู่วิกฤตที่ลึกกว่านี้ นี่เป็นข้ออ้างของรัฐมนตรีศรีลังกานะครับขณะเดียวกันศรีลังกาก็มีความจำเป็นที่ต้องมีผู้แทนเพื่อเจรจาเพื่อขอความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศในการผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ คำถามที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือเศรษฐกิจศรีลังการุนแรงแค่ไหนครับซึ่งจากวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมา ก็อย่างที่เล่าไปให้ฟังนะครับว่าไม่มีเงินเหลือที่จะซื้อของจำเป็น ของหลายอย่างขาดแคลน ล่าสุดโฆษกธนาคารโลกเปิดเผยนะครับว่าวิกฤตเศรษฐกิจศรีลังกาได้ส่งผลกระทบลุกลามไปถึงเรื่องของการพัฒนามนุษย์แล้วก็ส่งผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างรากลึกไปถึงระดับครัวเรือนเลยครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดก็คือชาวศรีลังกาที่มีรายได้น้อยครับที่อาจประสบปัญหาขาดแคลนอาหารเพราะราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้น นอกจากนี้ศรีลังกายังเผชิญภาวะขาดแคลนยารักษาโรค แล้วก็มีการต้องต่อคิวซื้อน้ำมันซึ่งเป็นสินค้าจำเป็นด้วย เพื่อให้เห็นภาพของกรณีนี้เรามีตัวอย่างชีวิตของชาวศรีลังกาคนหนึ่ง คือเป็นคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำนี่แหละครับที่ต้องประสบความยากลำบากในชีวิตตอนนี้ เธอนั้นชื่อลาซันดาดีฟรีอาชีพคนขับรถสามล้อครับเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกสาวเพียงลำพังนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเธอประกอบอาชีพออกแบบเครื่องประดับแต่ว่าชะตากรรมก็พลิกผันแหละครับประกอบกับภาวะเศรษฐกิจที่เรื้อรังทำให้เธอต้องตัดสินใจซื้อรถสามล้อมาขับหาเลี้ยงชีพ ทีนี้พอมีวิกฤตเศรษฐกิจที่สาหัสรถสามล้อของเธอก็จำเป็นต้องใช้น้ำมันนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในชีวิตของเธอในแต่ละวันก็คือเธอต้องทุ่มเทเวลาไปมากที่สุดไม่ใช่เรื่องของการหารายได้เข้ากระเป๋าครับแต่การที่เธอต้องทุ่มเวลาไปนั้นต้องไปทุ่มกับการต่อคิวเพื่อซื้อน้ำมันมาใช้ นั่นทำให้เธอต้องตื่นแต่เช้าและบางวันถึงขั้นที่ต้องนอนบนรถ3ล้อเลยนะครับเพื่อรอคิวเพื่อเติมน้ำมัน นี่สะท้อนภาพเลยแหละครับว่าวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตชีวิตของคนในศรีลังกาตอนนี้หนักหนาสาหัสจริงๆครับ เธอบอกว่าวิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้ทำให้เธอมีรายได้น้อยลงจากเดิมที่เคยได้ประมาณเดือนละ 2,800 บาทตอนนี้รายได้หายไปครึ่งต่อครึ่งเลยครับ เธอบอกว่าต้องการให้วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้จบลงแล้วเพื่อให้เธอสามารถกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้